ศรัทธาคือความเชื่อ ปสาทะคือความเลื่อมใส สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพ้อกันกับช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวก ในมื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง แรงศรัทธา ของแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มีต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ด้วยความฮัก ด้วยความศรัทธา ด้วยความเอ็นดูต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้ เพลงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอิ้นฮักนางเอกน้อย ยังคงอยู่ในชาร์ตมาแรง ตอนนี้อยู่แปดล้านกว่าภายในสอง สองสัปดาห์แล้วเนาะ อยู่ในมาแรงในอันดับเจ็ด คือบ่หลุดชาร์ตมาแฮงว่าซั่นเถาะ นี่ก็แสดงว่า มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ หมู่เฮาเจ้าข้อยนี่ มีความฮัก มีความศรัทธา มีความเชื่อมั่น ว่าเพลงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีมนต์ขลัง มีเสน่ห์ เป็นสิ่งที่น่าฟัง เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เป็นสิ่งที่น่าชื่นชอบ สมกับที่ชาวต่างชาติ หรือชาวต่างประเทศ นำไปรีแอคชั่น ถ้าเป็นเพลงที่บ่ดัง เป็นศิลปินที่บ่มีคนกล่าวถึงมาก คนต่างประเทศ คนนอกประเทศ เขาก็บ่เอาไปเว้า แม่นบ่พี่น้อง แต่สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ดังอยู่ในระดับประเทศ ยังบ่พอ ณ ปัจจุบันนี้เอิ้นว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ดัง ไปทั่วประ อ่า ดังไปทั่วโลกก็ว่าได้ ก็ด้วยความฮัก ด้วยความแพงของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่ล่ะ ที่ให้การสนับสนุน ให้ซอยเบิงซอยแยง แล้วก็ยังมีเพลงอยู่ในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ที่ ออกมาใหม่ๆบ่ว่าสิเป็นยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายของผู้เป็นพ่อก็ยังได้ติดสอยห้อยตามมานำ พระเอกแซมที่คัฟเวอร์กะมานำ นี่เห็นว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำให้ความสำคัญให้ความศรัทธา บ่ว่าต่อเพลงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิเป็นเพลงพ่อ คือบอสโจยมนินทร์ศรัทธาในการบริหารศรัทธาในหลักการ ความคิด ในการบริหารของ หัวหน้าคณะ คือบอสโจยมนินทร์ เฮ็ดให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่รู้จัก ไปทั่ว สารทิศ สิ่งหนึ่งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งประพฤติปฏิบัติ ที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหมู่เฮาเจ้าข้อยเห็นอยู่ตลอดคือ การกินอยู่แบบเรียบง่าย การกินอยู่แบบประหยัด การกินอยู่แบบมัธยัสถ์ บ่แม่นคนลืมโต งัวลืมตีน เป็นคนรู้จัก ใช้จ่ายรู้จักอดออม นี่เป็นหลักสำคัญ สิ่งหนึ่งเกิดจากอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่บ่มีมาก่อน ถ้าเป็นเด็กน้อย ที่ พ่อแม่เลี้ยงมาแบบเป็นคนมีเป็นคนหั่งเป็นคนมี เด็กน้อยผู้นั้นสิบ่ฮู้จักความทุกข์ สิบ่ฮู้จัก หลัก ความมัธยัสถ์ แต่สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นบุคคลที่ต้องหา หาด้วยลำแข้งหาด้วยความสามารถของเจ้าของเอง จึงฮู้ว่า วิธีการหากว่าจะได้มามันยากลำบาก ถ้าเปรียบไปกับเด็กน้อยรุ่นเดียวๆกันที่ บ่ ไอ้ทำการทำงานมีแต่เรียนหนังสืออย่างเดียวพ่อแม่ส่งให้อย่างเดียว เด็กน้อยเหล่านี้บางคนบ่ฮู้จักเก็บ ฮู้แต่ใช้อย่างเดียว พ่อแม่สอน บ่ฮู้พ่อแม่บ่ได้สอนวิธีหาปลาแต่พ่อแม่สเอาปลามาให้โลดจังซี่นะพี่น้อง เปรียบเอาจังซี่เนาะ แต่สำหรับแม่น้อย ผู้ที่เลี้ยงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบรรดาญาติสีพี่น้องที่เคยเลี้ยงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สอนวิธีหาปลาให้ เมื่อได้ปลามาแล้ว ควรจะเฮ็ด จั่งใด เฮ็ดอาหารแบบใดให้มันประให้มันประหยัดสุดให้มันกินได้ดน นี่ คือการเลี้ยงแบบถูกต้อง อีกอย่างหนึ่งที่ที่เฮาได้เห็นก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีน้ำใจให้กับทุกคนบ่ว่าบุคคลเหล่านั้นสิอยู่ในฐานะใดก็ตาม เอาเป็นที่เป็นช่อง YouTube อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันเนาะอยู่ไกลๆดีกว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเดินทางมาถึงงานอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิย่างไปหันย่างไปนี่เพื่อให้แต่ละคนได้ทำคอนเทนต์เพื่อให้แต่ละคนได้ถ่ายอยู่ในเต็นท์ก็สร้างอ่าเฮ็ดคอนเทนต์ปุ๊บปุ๊บโพโพให้เอ่อบรรดายูทูบเบอร์ในวงได้ถ่ายแล้วให้มันครบทุกคนบ่ได้ว่าโอ้ผู้นี้จบแล้วยังพอการใช้จบแล้วเศร้าบ่แม่นอีหลาน้อยให้ความสำคัญเบิดซุคนในวงที่เป็นช่องยูทูบเบอร์อยากสิซอยเหลือบ่ว่าสิเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนี่เป็นการซอยเหลือทางอ้อมคือการสละเวลาเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเพื่อให้ได้ถ่ายลงช่อง YouTube คนเขาไปติดตามเพิ่นคนไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็สามารถมีรายได้ได้โดยบ่ต้องเอาเงินเอาคำไปยื่นให้เพิ่นโดยตรงนี่คือความคิดของนักบริหารรุ่นใหม่โดยแท้ได้มาจากพ่อโดยตรงว่าซั่นเถาะสำหรับ อี พี นี้ฝากตอนไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ อี พี หน้าพบพ้อกันใหม่ขอบคุณที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวก อี พี หน้าพ้อกันใหม่สิมีเรื่องราวอีหยังมาเว้ามาจากับพี่กับน้อง อี พี นี้โชคดีมีสุขอยู่ดีมีสุขสบายดีครับผม